สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็ไปเที่ยวประเทศ Pakistan กับปูกันนะคะ คือประเทศ Pakistan เนี่ยน่ากลัวไหมนะ ก็เราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ เมืองหลวงของเขานะคะ ชื่อว่าเมืองอิสลามบัดนะ เมื่อเราเดินทางไปถึงอิสลามบัดแล้ว เราก็จะไปเที่ยวทางเหนือนะคะ ซึ่งทัศนียภาพแบบสวยมากล้อมรอบด้วยภูเขานะ ทีนี้นะคะการไปมีอยู่ 2 เส้นทางนะคะ ก็คือ 1 ไปทางเครื่องบินนะ แต่เครื่องบินเนี่ยมันจะ delay และ cancel flight บ่อยมาก ทุกคนก็อาจจะต้องแบบยอมนั่งรถเมื่อยตูดนะคะ เมื่อยก้นนะ ก็คือประมาณแบบ 16 ถึง 20 กว่าชั่วโมงเลยทีเดียว
อันนี้นะคะเราอยู่บนภูเขานะ แต่ระหว่างทางนะคะก็จะมีฝูงมหาชนนะคะ แพะเนาะแพะหรือแกะ แพะ แพะ นะคะ โอ้ยน่ารัก
ระหว่างทางนะคะ ก็อันนี้คือร้านอาหารนะทุกคน เขาจะเอาไม้เอาแคร่เนี่ยไปตั้งกันกลางของริมธารเลยนะ ระหว่างทางที่เราผ่านนะคะ ก็จะเจอฝูงแพะนะคะ มากมายเลยนะคะ โดยชาวบ้านเขาก็จะเลี้ยงกันแบบธรรมชาตินะคะเนี่ย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่อัตตบัตเลกนะคะ ก็อยู่ที่เมืองกิลกิตบาติสตันนะคะ ก็ทุกคนดูนะคะจะเป็นสีน้ำทะเล turquoise นะคะ สีฟ้าตัดกับสีเขียวสลับไปมาคือสวยมากๆนะคะ แล้วช่วงที่เราไปนะคะก็คือเดือนสิงหาคมเนี่ยก็ยังเห็นหิมะบนปลายภูเขาอยู่เลยนะคะทุกคนส่วนตอนหน้าหนาวนะคะ น้ำจะกลายเป็นน้ำแข็งเลยนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะก็เป็นสะพานฮัสซันนี่นะคะ ที่ชาวบ้านเขารวมตัวกันเพื่อสร้างสะพานนี้มานะคะ ทุกคนดูนะคะ ก็จะเป็นสะพานที่แบบว่า adventure สุดๆเลยค่ะ ถ้าเกิดตกแล้วร่วงแล้วร่วงเลยนะคะทุกคน ต่อไปนะคะเราไปเที่ยวกันที่พัสสุนะคะ ที่นี่ก็จะมีธารน้ำแข็ง2แห่งเลยทีเดียวนะคะ ชื่อว่าธารน้ำแข็งสีดำบาทูราแล้วก็ธารน้ำแข็งสีขาวพัสสุนะคะ จุดไฮไลท์ของที่นี่นะคะ ก็จะมีพัสสุโคนก็คือปลายภูเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบฟันเลื่อยนะ สลับไปมานะ เดี๋ยวทุกคนลองชมภาพไปพร้อมๆกันนะคะ ต่อไปนะคะเราไปเที่ยวกันที่ Fairy Meadow นะคะทุกคนก็จะเป็นยอดเขานังกาพาบัตนะคะ โดยจะต้องผ่านเส้นทางที่ว่าเสียวที่สุดและอันตรายที่สุดในโลกนะคะไต่เขากันไปแบบนี้เลยค่ะ ไปได้เฉพาะรถจี๊ปนะคะทุกคนและคนขับรถจี๊ปนะคะ ก็จะต้องได้รับอนุญาตนะ คือมีการ train การอบรมมานะ ไม่ใช่ว่าใครจะขับขึ้นไปก็ได้นะคะ ทุกคนดูนะคะ คืออันเนี้ยไม่มีการแบบว่ามีหลายเลนหรืออะไรเลยนะทุกคนมันมีเลนเดียวนะ ถ้าเกิดว่าเจอรถสวนมานะคะ เขาจะรู้จังหวะกันในการหลบในการอะไรแบบนี้นะคะ มาดูจังหวะในการหลบรถกันบ้างนะคะ
เส้นทางที่ไป Fairy Meadow นะคะ ถ้าสวนกันก็สวนไม่ได้นะ ต้องหาที่หลบก่อน อะไรคัน ไม่หลบได้ อะไรคันเลย
เมื่อถึงจุดจอดรถจี๊ปนะคะ ก็จะต้องเดิน trekking ไปอีก 3 ชั่วโมงนะคะ จะเดินไปหรือว่าจะนั่งลานั่ง ม้า สำหรับคนที่สุขภาพไม่ดีนะคะ ปูก็ไม่แนะนำให้มานะคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Fairy Meadow หรือว่าเรียกว่า Fairy Land นะคะ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นภูเขาเทือกเขาหิมาลัยนะคะ จะเป็นจุดนี้จะเป็นเทือกเขาที่สูงกาพาบัตสูงจากระดับน้ำทะเล 8,129 เมตรเลยทีเดียวนะคะ ดูรอบๆบริเวณรีสอร์ทนะคะ อันนี้เป็นรีสอร์ทที่เราสวยที่สุดและวิวดีที่สุดนะคะ สามารถมาตั้งแคมป์ได้ camping ได้ มีก่อรอบกองไฟนะคะ แล้วก็จะมีพวกแพะแกะต่างๆเนี่ยอยู่บริเวณรอบๆนี้หมดเลย และด้านเทือกเขานังกาพาบัตก็ยังสามารถที่จะ trek ขึ้นไปได้อีก 2 ชั่วโมงนะคะ ก็จะเป็น base camp อยู่ด้านบน
ฉายาของยอดเขานังกาพาบัตนะคะก็คือยอดเขาแห่งความตายนะ เพราะว่าได้ฆ่าชีวิตของนักปีนเขาไปแล้วมากมายนะคะ แล้วก็ฉายานี้ได้ร่วมกับยอดเขา K2 ซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงเป็นอันดับ 2 ของโลกนะคะ ทุกคนอยู่ที่นี่ค่ะ Pakistan
นะคะ ด้านบนแล้วก็จะน้ำมันก็จะไหลละลายลงมา แบบนี้เ
ต่อไปนะคะ ปูก็จะพาทุกคนนะคะ ไปชมงานแต่งงานของทางเหนือนะคะ เขาก็จะจัดเป็นแบบบุฟเฟ่นะ บรรยากาศแบบเทือกเขาเลยนะคะทุกคน ก็คือที่นี่นะคะ พอจะไปทานอาหารนะ เขาก็จะบอกเลยว่า men first นะ คือผู้ชายเนี่ยทานก่อนตักก่อน ส่วนผู้หญิงนะทีหลังนะจ๊ะ พอทานข้าวกันเสร็จนะคะ เขาก็จะมีพิธีการเต้นรำนะ ที่นี่เนี่ยจะชอบการเต้นรำ ส่วนเรื่องอาหารการกินนะคะ ที่นี่ค่าครองชีพถูกมากๆค่ะทุกคน อย่างเชอร์รี่นะคะ ก็จะเป็นช่วงพฤษภามิถุนาเนาะ คือออกเต็มต้นเลยนะคะ กิโลละ 20-30 บาทเท่านั้นค่ะ คือเราสามารถกินทิ้งกินขว้างไปได้เลยค่ะทุกคน มันมีหลายสายพันธุ์มากๆนะ บางส่วนเขาก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเด็ดนะคะ ถึงในสวนเลย ระหว่างทางนะคะก็จะมีคนมาขอเซลฟี่กันเยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารหรือว่าคนทั่วๆไปนะ เขาก็จะชอบถ่ายรูปกับนักท่องเที่ยวมากๆเลยค่ะ ก็เป็นมิตรภาพนะคะที่ดีนะ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกๆคนเข้าใจนะคะ ก็แนะนำนะคะลองไปเที่ยวกันดูนะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปูด้วยนะคะ